ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ถ้าไม่รีบแก้ไขก็อาจจะมาถึงจุดจบของแรงงานไทยก็เป็นได้ แรงงานไทยเศร้าต่างด้าวยึดโรงงานขอเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำวันละห้าร้อยบาททั่วประเทศ วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติแต่แรงงานไทยกำลังเจอวิกฤตหนักโดยเฉพาะแรงงานในโรงงานเนื่องจากนายจ้างนั้นเริ่มใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแทนที่ในขณะเดียวกันก็เริ่มหันมาใช้แรงงานต่างด้าว ซึ่งข้อเสนอก็อยากจะให้เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำวันละห้าร้อยบาททั่วประเทศ นายมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า นโยบายการหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆยังเป็นแนวทางที่ไม่ยั่งยืน ควรจะมีการกำหนดว่าให้ค่าแรงขั้นต่ำตั้งแต่แรกเข้าและต้องมีโครงสร้างปรับเงินเดือนประจำปี ในขณะเดียวกันค่าแรงขั้นต่ำต้องเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อด้วย การกำหนดค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยส่วนใหญ่จะปรับขึ้นตามประเด็นทางการเมืองแต่ไม่ได้ปรับตามปัจจัยของเศรษฐกิจเลยทำให้อัตราค่าแรงขั้นต่ำของไทยบางช่วงก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่บางครั้งก็ไม่ได้ปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อของเศรษฐกิจ แรงงานที่น่าเป็นห่วงจะเป็นกลุ่มงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะ เพราะต่อไปการจ้างงานในประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีโดยเฉพาะการจ้างงานในโรงงานจะลดลง ผู้ประกอบการจะใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาแทนที่คนในขณะเดียวกันนายจ้างก็จะหันไปจ้างแรงงานต่างด้าวมากขึ้นเนื่องมาจากค่าแรงที่ถูก ส่วนแรงงานไทยก็จะถูกจ้างเป็นระบบเอาท์ซอร์ส สิ่งนี้จะทำให้แรงงานไทยต้องออกมาประกอบอาชีพอิสระมากขึ้นเช่นไรเดอร์ ดังนั้นกฎหมายแรงงานจะต้องช่วยเหลือแรงงานที่อยู่นอกระบบอย่างเท่าเทียมตามกฎหมาย สิ่งที่รัฐบาลชุดต่อไปจะต้องเร่งทำนั่นก็คือการแก้กฎหมายแรงงานทั้งในและนอกระบบให้มีการคุ้มครองที่เท่าเทียม การแก้กฎหมายแรงงานมีสิทธิประกันสังคมแบบทั่วหน้าและมีเงินทดแทนในกรณีที่เจ็บป่วย เช่นคนขับมอเตอร์ไซค์วินขับแท็กซี่เป็นต้น เมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ต้องมีเงินทดแทนในช่วงที่ขาดรายได้แม้การรักษาพยาบาลจะสามารถใช้บัตรทองได้ ดังนั้นหน่วยงานภาครัฐจะต้องมีระบบประกันรายได้กับแรงงาน รายได้ที่เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบันนั้นควรจะได้วันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาท สิ่งที่สำคัญควรจะมีการพัฒนาทักษะให้กับแรงงาน และแรงงานในอนาคตจะต้องมีหลายอาชีพในการเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง เพราะปัจจุบันโลกออนไลน์เติบโตมากขึ้น หากแรงงานสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ ย่อมเป็นผลดีต่อแรงงานในภาพรวมของประเทศ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นอีกครั้งที่สำคัญ จึงควรพิจารณาให้เหมาะสม เพราะการแพร่ระบาดของโควิดในหลายปีที่ผ่านมา แรงงานประสบปัญหาทำให้หลายคนตกงาน แม้ในช่วงเวลานี้ หลายคนก็อยู่ในระหว่างหางานใหม่ ดังนั้นแรงงานไทยต้องยอมรับว่าอาชีพในโรงงานก็อาจจะไม่มั่นคงเหมือนในอดีตแล้ว อยากให้แรงงานอย่าปฏิเสธโครงการต่างๆที่ช่วยเพิ่มทักษะแรงงาน ในขณะเดียวกัน คนจ้างงานต้องจ้างงานอย่างเป็นธรรมและสร้างความมั่นคงให้กับแรงงานด้วย แต่ตอนนี้หน่วยงานรัฐหลายแห่งก็ยังคงจ้างแรงงานอย่างไม่เป็นธรรมอยู่ เช่น ลูกจ้างเหมาบริการมีมากกว่า ห้าแสน คนทั่วประเทศ พอทำงานถึงอายุ หกสิบ ปีจะไม่มีบำเหน็จบำนาญ ดังนั้นควรจะมีระบบที่เข้าไปช่วยเหลือแรงงานเหล่านี้ ขอขอบคุณที่มาไทยรัฐออนไลน์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับคนไทยทุกคน การรับต่างด้าวเข้ามาทำงานนั้น มันก็เป็นผลเสียกับประเทศของเรา ถ้ารับเข้ามาแบบไม่สมดุลนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดแล้ว เราควรจะมองคนในประเทศของเราก่อนเป็นอันดับแรก อย่างน้อยเขาก็เป็นคนไทย มันจะดีกว่าไหมครับ ที่จะให้คนไทยด้วยกันเอง เข้ามาร่วมในการพัฒนาประเทศของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ และหลังจากนี้รัฐบาลใหม่นั้นก็ควรจะเคลียร์พวกแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองแบบผิดกฎหมายด้วยนะครับ ช่วยผลักดันให้คนพวกนี้ให้ออกไปจากนอกประเทศ แล้วคนไทยทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นแบบไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ มีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ